สวัสดีครับนายแพทย์กลวัชร์เหล่าเชียงศรีนะครับศัลยแพทย์ตกแต่งและผู้บริหารประจำ DRK Plastic Surgery นะครับ วันนี้ก็เป็นคิววันศุกร์นะครับคิวของ Q and A นะครับคำถามคำตอบที่น่าสนใจนะครับเนาะ ก็มีคนไข้หลาย ๆ ท่านนะครับก็ เอ่อ personal ข้อความมาหาผมโดยตรงเลยนะครับเนาะไม่ได้ถามใน ในในพื้นที่สาธารณะนะครับเนาะก็ด้วยเรื่องความลับของคนไข้นั่นแหละนะครับ ก็คือถ้าเขาเป็น HIV Positive สามารถทำศัลยกรรมเสริมสวยได้ไหมนะครับทำนู่นนี่นั่นได้ไหมนะครับ ภาษาอังกฤษก็คือ HIV Positive and Plastic Surgery นะครับเนาะก็เราไปดูกันรายละเอียดนะครับ ก่อนอื่นก็อย่าลืมไปกดไลค์กด Subscribe กดสั่นกระดิ่งกดแจ้งเตือนนะครับให้กับ DRK Channel ของพวกเราด้วยนะครับ ดูโลโก้สีน้ำตาลทองเป็นสำคัญนะครับก็จะเป็นคลิปสั้นๆ ห้าถึงสิบ นาที นะครับให้เราได้ความรู้เพิ่มพูนมากขึ้นทุกๆสัปดาห์อย่างน้อยสัปดาห์ละสองเรื่องนะครับก็ทำมาร่วม สองถึงสาม ปีแล้วครับเนาะ ก็หลายๆคนที่ฟังมาต่อเนื่องนะครับก็น่าจะได้ความรู้ ศัลยกรรมไปพอสมควรเลยนะครับหรือแม้กระทั่งเรื่องสุขภาพทั่วๆไป พอสมควรเลยนะครับก็อะไรที่ผมอยากรู้และคิดว่ามันสำคัญผมก็เอาลง หัวข้อในนี้นะครับแล้วก็ถ้าพวกเรา ฟังและตรงกับพวกเราก็ จดจำไปใช้ได้นะครับเพราะว่าจะพยายามเอามีมีเอกสารอ้างอิงกำกับไว้ด้วยนะครับหรือถ้าเรื่องบางเรื่องตรงกับคนที่เรารู้จักญาติสนิทมิตรสหายนะครับก็แชร์เขาได้ดูกันนะครับ เนาะก็ทำไมผมถึงพูดเรื่องนี้นะครับก็ ผมยกตัวอย่างนี้นะครับเมื่อประมาณผมเรียนแพทย์ปีหนึ่งนะครับช่วงนั้นปีสองห้าสองแปด นะครับ HIV เริ่มหรือเอดส์เนี่ยมันเริ่มระบาด ไปทั่วโลกแล้วนะครับแต่ว่ายังไม่มากเท่าไหร่ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือคนจะ panic เหมือนที่เรา panic เกี่ยวกับโควิดเมื่อช่วงที่มันเป็นใหม่ๆมากๆเลยนะครับเนาะก็จะรังเกียจนู่นนี่นั่นนะครับคนเป็น HIV Positive หรือเป็นเอดส์เนี่ยนะครับได้รับ การรังเกียจจากสังคมมากๆนะครับ จนทำให้คนไข้หลายๆคนเนี่ยไม่กล้า เปิดเผยตัวเองนะครับว่าเป็นนะครับซึ่งในปัจจุบันเนี่ยอยู่ยามันดีมากขึ้นแล้วนะครับการดูแลต่างๆมันดีมากขึ้นแล้ว นะครับก็ยังอยู่ในมุมมืดอยู่นะครับแม้กระทั่งเรื่องสวยงามเนี่ย จะมาปรึกษาหมอยังต้องกระซิบบอกเลยว่าหมอจะทำให้หนูไหมคะหมอจะทำให้ผมไหมครับถ้าผมมีเลือดเป็นบวก นะครับผมเลยขออนุญาตทำคลิปอันนี้นะครับมาเล่าให้พวกเราได้ฟังกัน จะได้รู้ว่าปัจจุบันใน HIV กับงานทางการแพทย์เนี่ย มันไม่ได้น่ากลัว คือแพทย์เราก็ไม่ได้กลัวอะไรแบบนั้นแล้วนะครับคนไข้ก็ไม่ต้องกังวลนะครับเนาะทีนี้ก่อนเข้าเรื่องเนี่ยผมอธิบายดังนี้ก่อนนะครับถามว่า HIV กับ เอดส์ เหมือนกันไหมไม่เหมือนกันนะครับ HIV เนี่ยย่อมาจาก Human Immunodeficiency Virus นะครับ Human แปลว่ามนุษย์ Immuno Immunodeficiency ก็คือภูมิบกพร่องนะครับ V virus ก็คือเชื้อไวรัสนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย HIV ย่อแปลเป็นไทยได้ว่าไวรัสที่ทำให้ภูมิคุ้มกันในมนุษย์บกพร่อง โอเคไหมครับ ส่วน เอดส์ เนี่ยย่อมาจาก Acquired A นะครับ Immunodeficiency Syndrome นะครับเนาะก็เป็นกลุ่มอาการที่เกิดจากการติดเชื้อ HIV ในระยะเวลานานๆนะครับ อาจจะ สอง ปี สี่ ปี หก ปี แปด ปี สิบ ปี สมมตินี่เป็นเลือดเรานะครับ สัดส่วนของเม็ดเลือดขาวกับเม็ดเลือดแดง หน้าที่ของไวรัสตัวนี้มันคือไปลดจำนวนเม็ดเลือดขาว และเรียกว่า ซี ดี โฟร์ นะครับ เม็ดเลือดขาวชนิด ซี ดี โฟร์ เนี่ยมันเป็นเหมือนทหารนะครับ ปกป้องร่างกายเรานะครับ และไวรัสตัวนี้มันไปทำลายเม็ดเลือดขาวเรานะครับทำให้ทหารของร่างกายเราเนี่ยมันลดลงนะครับ เห็นไหมเมื่อวันเวลาผ่านไปเชื้อโรคมากขึ้นเม็ดเลือดขาวลดลงลดลงลดลงจนถึงระยะสุดท้าย ไวรัสเยอะมากเลยนะครับเม็ดเลือดขาวเหลือน้อยนะครับเมื่อภูมิคุ้มกันน้อยลงทหารน้อยลงรั้วของชาติก็อ่อนแอลงนะครับก็จะติดเชื้อแปลกๆที่มันไม่ควรจะติดเช่นเชื้อราบางชนิดนะครับเกิดขึ้นที่ปอดเกิดอะไรหลายต่างๆนานาเขาเรียกเชื้อพวกฉวยโอกาสตามตอนที่ร่างกายเราอ่อนแอคนไข้ที่เป็น HIV Positive ระยะสุดท้ายหรือเป็นเอดส์เนี่ยจะไม่ได้ตายด้วยเอดส์นะครับจะตายด้วยโรคแทรกซ้อนที่เกิดจากเชื้อชนิดอื่นที่มารุกล้ำร่างกายนะครับประมาณนี้เพราะนี้ HIV กับเอดส์ณเบื้องต้นไม่เหมือนกันโอเคคำถามคือและเอดส์เนี่ยทำศัลยกรรมเสริมสวยได้ไหมนะครับเนาะก็บอกตามนี้เลยครับเอ่อถ้าเป็นศัลยกรรมฉุกเฉินเช่นไส้ติ่งแตกมาถึงแก่ชีวิตใช่ไหมครับงั้นงานพวกนี้ยังไงก็ต้องช่วยคนไข้จะเป็นเอดส์หรือไม่เป็นเอดส์ก็ตามก็ต้องช่วยแต่ถ้าเป็นเคสศัลยกรรมเสริมสวยนะครับเนาะก็คงไม่เหมาะที่จะทำเนาะเห็นด้วยไหมครับเนาะเพราะว่ามันก็เสี่ยงกับคนไข้ด้วยแล้วก็เสี่ยงกับบุคลากรทางการแพทย์ด้วยนะครับเนาะระยะสุดท้ายแล้วนะครับแต่ถ้าเป็นโรคเจ็บป่วยเฉียบพลันเนี่ยอันนี้จำเป็นนะครับเนาะไม่ต้องสนใจ HIV แล้วครับก็ต้องช่วยกันแหละนะครับเนาะแต่ถ้าเป็น HIV Positive นะครับก็คือมีเลือดบวกนะครับแต่ยังไม่ได้เป็นเอดส์ทำศัลยกรรมตกแต่งได้ไหมนะครับคำตอบคือได้แต่มีข้อแม้ดังนี้นะครับสองข้อนะครับข้อที่หนึ่งก็คือ good health status ก็คือต้องมีสุขภาพที่ดีนะครับดูแลตัวเองที่ดีมาตลอดนะครับไม่ได้เพิ่มความเสี่ยงตัวเองนะครับแล้วก็ถ้ามีหยูกยารับประทานก็ควรจะต้องรับประทานหยูกยารักษาไวรัสพวกนี้อย่างต่อเนื่องนะครับมันเป็นกลุ่มยาเขาเรียก anti retrovirus therapy นะครับเนาะก็ต้องกินยาพวกนี้อย่างสม่ำเสมอนะครับแล้วข้อที่สองนะครับถ้าจะผ่าตัดได้จะต้องมีสองข้อนี้ข้อแรกสุขภาพดีใช่ไหมข้อที่สองคือมีแลบบางตัวที่แสดงถึง HIV เนี่ยควบคุมได้ดีนะครับซึ่งแลบตัวนั้นมีอะไรบ้างนะครับ Good HIV Lab มีสองตัวที่เราดูนะครับคือหนึ่ง Viral Load ต้องน้อยกว่าสองร้อยนะครับ ข้อที่สองคือ ซี ดี โฟร์ ต้องมากกว่า สองร้อย viral load ก็คือจำนวนไวรัสที่อยู่ในเลือดปริมาตรหนึ่งที่เขาวัดออกมานะครับ ต้องน้อยกว่า สองร้อย หน่วย โดยประมาณนะครับเนาะ และ ซี ดี โฟร์ คือเม็ดเลือดขาวนะครับ จะต้องมากกว่า สองร้อย งั้นจำง่ายๆคือตัวเลข สองร้อย ทั้งบนและล่าง หลักการคือไวรัสต้องน้อย แล้วก็เม็ดเลือดขาวยังต้องเยอะอยู่นะครับ โดยตัวเลขขีดแบ่งก็คือ สองร้อย เหมือนกัน นะครับ โดยเวลาที่แลบนี้เจาะมาเนี่ย valid ได้ประมาณสัก หก เดือนนะครับ บางตัวก็ปีหนึ่งแต่จำง่ายๆคือประมาณสัก หก เดือนนะครับ คือภายใน หก เดือนที่เจาะเลือดมาเนี่ย ขอให้ไม่ไม่ได้ขาวเยอะๆนะครับ มากกว่า สองร้อย นะครับ แล้วก็ viral load เนี่ย มีไวรัสที่ปนอยู่ในในในเลือดที่เจาะมาเนี่ยน้อยกว่า สองร้อย แค่นี้ก็ สามารถผ่าตัดได้แล้วนะครับ ผ่าตัดได้เสมือนว่าเป็นเคสปกติเลย เป็นเคสที่ไม่ไม่ได้เป็น HIV positive เลย นะครับ เนาะ เพียงแต่ว่าอาจจะต้องเพิ่มเครื่องไม้เครื่องมือนิดหน่อยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย cost ของการรักษาพยาบาลผ่าตัดนะครับ ในเคสปกติ ยกตัวอย่างเช่น คนไข้มาทำจมูกนะครับ ในคนไข้ปกตินะครับคนไข้ทำจมูกที่เป็น HIV positive นะครับ ที่ผลเลือดดีนะครับ แล้วก็มีเม็ดเลือดขาวเยอะ เกิน สองร้อย นะครับ ซี ดี โฟร์ เกิน สองร้อย แล้วก็มี viral load หรือจำนวนไวรัสในกระแสเลือดน้อยกว่า สองร้อย เนี่ย ก็ผ่าตัดเหมือนกันนะครับ แต่ว่า cost มันจะสูงกว่านิดหน่อย เพราะว่าอะไรนะครับ เพราะว่ามันจะต้องใช้เครื่องมือพิเศษบางอย่างนะครับ แล้วก็เทคนิคพิเศษบางอย่างเพิ่มขึ้น เช่น ง่ายๆเลยคือ ไม่มีการสัมผัสระหว่างหมอกับผู้ช่วยโดยตรง สมมติว่า หมอจะขอเราเคยเห็นในหนังใช่ไหมครับมีด กรรไกร forceps นู่นนี่นั่น เราจะยื่นออกเสียงใช่ไหมครับ แล้วก็พยาบาลผู้ช่วยก็จะยื่นใส่มือเรา แต่เนี้ยมันยื่นมีดใส่มือไม่ได้ เพราะว่า โอกาสที่มีดมันจะบาดมือ เข็มมันจะตำมือก็มี เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ต้องมีภาชนะอยู่ตรงกลาง เราขออะไรแล้วเนี่ยเขาก็จะวางบนโต๊ะอันนี้นะครับ แล้วเราก็จะไปหยิบมาเย็บเอง อันนี้มันก็จะใช้เวลาเยอะกว่า หรือว่าทั้งเครื่องไม้เครื่องมือบางอย่างเนี่ยใช้แล้วก็ต้องกำจัดทิ้งทั้งหมด ไม่สามารถใช้ซ้ำได้ นะครับเนาะ ประมาณนี้เนาะอันนี้การใช้เทคนิคที่มากขึ้นนะครับ ร่วมกับเทคนิคที่ต้องใช้เวลามากกว่าหน่อยเนี่ย ห้องผ่าตัดก็ต้องใช้เวลามากขึ้น เวลาเราไปเช่าห้องผ่าตัด หรือไปใช้สถานพยาบาลใดๆในโรงพยาบาลเนี่ยมันก็ต้องใช้เวลามากขึ้น คอสของการรักษาก็จะเพิ่มขึ้นเป็นธรรมดานะครับเนาะ แล้วก็หน้ากงหน้ากากหมอเหมอเขาก็ต้องใส่แว่นตรงแว่นตรงแว่นตาเขาก็ต้องใส่คอสมันก็จะมีเรื่องพวกนี้เพิ่มขึ้นหน่อยหนึ่งนะครับ โอเคเนาะ สรุปง่ายๆดังนี้นะครับ HIV positive ผ่าตัดได้ไหมนะครับผ่าตัดได้นะครับ ข้อแม้ มีสองข้อนะครับ คือต้องเป็นคนที่มีสุขภาพดีนะครับเนาะสุขภาพดีคือว่ากินยาต้านแอนตี้ไวรัสมาตลอดนะครับ แล้วก็ไม่ได้มีโรคแทรกซ้อนจาก HIV แล้วข้อที่สองเนี่ยนะครับจะต้องมีผลแลบที่ดีนะครับ ผลแลบที่ดีก็มีสองตัวนะครับ ก็คือ viral load ต้องต่ำนะครับ มีไวรัสในเลือดต่ำต่ำกว่า สองร้อย แล้วก็ ซี ดี โฟร์ หรือจำนวนเม็ดเลือดขาวเนี่ยมากกว่า สองร้อย เช่นกันนะครับ ในเวลา หก เดือนนะครับ ที่เจาะมาถึงจะใช้ได้ นะครับ ถ้าค่ามันเยอะกว่านี้ทำยังไงนะครับ ก็ต้องไปกินกินอยู่กินยาปรึกษาหมอที่ดูแลเรื่อง HIV พวกเรานะครับ ว่าพร้อมผ่าเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้น นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ HIV Positive นะครับ ก็เปิดกว้างแล้วนะครับ แต่ว่าในบางสถานพยาบาล บางทีคุณหมอเขาก็ลำบากใจที่จะผ่าให้นะครับ อันนี้ก็ ถือว่ามันเป็นเคส elective กันเป็นเคสที่ มันสามารถรอได้นะครับ คุณก็ไปปรึกษาหาคุณหมอที่เขาสบายใจที่เขาจะผ่าให้เราได้นะครับ ก็คงประมาณนี้ก่อนนะครับเนาะงั้นก่อนแยกๆกันไปนะครับ ก็ขออนุญาตฝากนะครับ DRK Collagen Peptide หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไว้ในหัวใจพวกเราด้วยนะครับ กินวันละหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับ หรือประมาณ สาม กรัมต่อวันก็ช่วยบำรุงผิวพรรณ บำรุง ผิวหน้าให้ผ่องใสนะครับ ผิวตัวผิวกายได้หมดเลยนะครับ ให้ผ่องใส ถ้ากิน เยอะหน่อยนะครับ สิบถึงสิบห้า กรัม ก็บำรุงกล้ามเนื้อกระดูกข้อต่อได้เป็นอย่างดีเช่นกัน แต่อาจจะใช้เวลานานสักหน่อย ประมาณ หก เดือนถึงปีหนึ่งนะครับสำหรับสัปดาห์นี้ก็คงประมาณนี้ก่อนนะครับ อย่าลืมไปกด ไลค์นะครับ กด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วก็สั่นกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้กับทีมงาน DRK ของพวกเราด้วย นะครับ แล้วเจอกันในสัปดาห์หน้านะครับ สวัสดีครับ